สวัสดีครับ น้องโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับผม
สวัสดีครับ ข้าพเจ้าชื่อเจมีไนน์นะครับ 3ครับ 3 ปีครับ ตั้งแต่ประกวดมาด้วยกันครับ
เป็นเพื่อนกันมาน่าจะประมาณ 2019 ปีนี้ 2023 ประมาณ 4 ปีครับ ตั้งแต่ประกวด Thailand School Star 2019 ครับ
ความพยายามตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างครับ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่ เขาจะมีแบบความพยายามสูง
จริงเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีมากนะเขามีความที่ อบอ้อมอารีนะครับ มีความสุภาพบุรุษก็เป็นได้นะครับ เป็นคนที่เฮฮาก็เป็นได้อะไรเรียกได้ว่าครบเครื่องครับ ผมชมเขาเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบในตัวเขาเลยก็คือแบบมี energy บวกๆให้กับผมเสมอครับ เวลาผมที่ รู้สึกเหนื่อยเขาเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดี เป็นแสงเทียนแห่งความหวังให้กับความมืดมิด ในวันที่ผมเหงาหงอยครับ
รู้สึกดีงามสิครับ จาก Union Mall ตอนนี้กลายเป็น Impact แล้ว เป็นแบบที่จัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยนะ แบบมันจะมี Impact เนี่ย แล้วก็ราชมังเป็นสองที่แบบโอ้ปังมากแม่ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าก็ไปราชมังละ <laughs>
ผมกลัวครับตอนแรกเลย กลัวบัตรจะขายไม่หมด ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับมาดูพวกเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็สาธุนะครับ ขอให้บัตรหมดนะครับ ซื้อบัตรพวกเราไปดูพวกเราด้วยนะครับ ครับสาธุ ครับครับ
มึงร้องเพลงได้นะเพื่อน นี่ใช่เพราะตอนนั้นอ่ะมันโฟร์ทเขาต่อยมวย ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ย ถ้ามีสตางค์ฟอร์ดแล้วก็ผมเนี่ย จะร้องเพลงกันหมด แต่โฟร์ทจะเป็นคนเดียวที่ต่อยมวยเขาบอกให้โฟร์ทร้องเพลงบ้างเพราะโฟร์ทร้องเพลงได้
อยากบอกอะไรเจมีไนน์เมื่อ3 ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราทำงานด้วยกันจ้ะที่รักนี่ จะที่รักทำไมอ่ะตายละ
3 ปีข้างหน้าก็อยากบอกว่าขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ 15 จนถึง 22 เป็นระยะเวลาที่ นานมาก 8 ปี อยู่ด้วยกันมาก็ขอบคุณครับที่ทำงานด้วยกันเป็น partner ที่ดีให้กันมานานแสนนาน แล้วก็ขอบคุณที่ ทำให้การทำงานแต่ละวันมันสนุก เพราะว่าโฟร์ทนี่เป็นคนที่ ทำอะไรด้วยแล้วโฟร์ทจะทำได้
ต้องยินดีก่อนที่เรียนจบ โตเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งแล้วก็รู้สึกภูมิใจครับในตัวเพื่อนคนนี้นะครับ เป็นคนที่เก่งครับ แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถ แสดงให้แฟนๆเห็นว่าคุณมีความสามารถแล้วคุณสมควรที่จะได้รับความรักจากแฟนๆนะครับโอ้โห
ครับก็วันที่ 26 สิงหานี้นะครับ Gemini Fourth My Turn Concert เป็นร่างอัปเกรดของคอนเสิร์ตที่เรามีมาใน Union Mall ที่เป็น Prom Night อัปเกรดมาแล้ว บอกว่าจะดีกว่าเดิมแน่นอน มันดีจริงๆ ผม อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ เพราะว่ามันเป็น Impact Arena มันขึ้นชื่อว่า Impact Arena Oh my god มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินอ่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรมาดูพวกเรานะครับ Gemini Fourth My Turn Concert นะครับ จะเห็น Gemini กับ Fourth เนี่ยในเวอร์ชันที่โตขึ้นเวทีก่อนอาจจะเห็นแบบไม่ได้โชว์ความสามารถเต็มที่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะมีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สัญญานะครับว่าจะทำศึกซ้อมอย่างดีนะครับ และทำให้ทุกคนนะครับสนุกกับคอนเสิร์ต Gemini Fourth My Turn Concert นะครับฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Gemini Fourth, My Turn Concert, 26 to 27 August 2023. Tickets on sale now.